ค่ะ
เห็นดรเป็นข่าวถูกกลั่นแกล้ง
ค่ะ
คุณพี่ก็เลยถอยตั้งหลักนิดนึง
ค่ะขอตั้ง <chuckles>
หลังจากนั้นก็มาวิเคราะห์พิจารณาใช้ปัญญาและสติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ท้ายที่สุดคุณพี่ก็ได้คำตอบ
ค่ะ
แล้วคุณพี่ก็กลับมาหาดรใหม่
กลับมาอีกค่ะ คือติดตามตลอดติดตามข่าวเรื่องด็อกเตอร์ตลอด แล้วก็เชื่อใจด็อกเตอร์ว่าด็อกเตอร์คงไม่โกหกไม่หลอกลวงเชื่อมั่นในตัวของด็อกเตอร์ด้วย
ออกมาเลย
โครงการก็บอกว่าคืนให้ คืนจริงคืนทั้งหมดเลยค่ะจองไว้เท่าไหร่คืนหมด
เราไม่ได้หลอกลวงใครนะพี่เนาะ
ไม่ ได้หักอะไรเลย
ถ้าไม่ได้กลับมาโดยสติและปัญญาที่กลั่นกรองการเสพข่าว คุณพี่จะเสียใจกับตัวเองแค่ไหนคะ
ก็เสียใจมากค่ะเพราะว่า ก็คงจะหน้าเหี่ยว <laughs> หน้าเหี่ยวต่อไป <chuckles> ก็เลือกที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
ถ้าไม่มีที่นี่ก็คือไม่ทำเลย
อือฮึ
คิดว่าดูแล้วมั่นใจแล้ว ก็เลยตัดสินใจ ตัวพี่เองเข้ามาร่วมโครงการ มาเป็นคนไข้ของโครงการ ก็รู้สึกว่า มีความมั่นใจ ค่ะเกินคุ้ม <chuckles>